โอเคนะ ตอนนี้พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วครูก็จะเล่าเรื่องเรื่องนี้ เรื่องนี้มีเอ่ออยู่ประเทศหนึ่ง ที่อยู่ห่างไกลความเจริญมาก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 ๆ เขาก็เลยต้องการอุปกรณ์การเรียน ต้องการรองเท้าผ้าใบ ต้องการเสื้อผ้านักเรียน ก็เลยมีเศรษฐีใจบุญคนหนึ่ง อ่า รู้ว่าเนี่ยมีประเทศหนึ่งเขากำลังขาดแคลนเขาอยากเด็กๆอ่ะอยากได้รองเท้า อยากได้เสื้อผ้า อยากได้อุปกรณ์การเรียน เขาก็เลยไปจัด ของรางวัลไปทั้งนั้น เยอะแยะไปหมดเลย ไปที่ประเทศแห่งนั้น แล้วเขาจะให้รางวัลกับใครบ้าง เขาก็บอกว่าถ้าให้รางวัลเลยเนี่ย เด็กๆจะไม่เห็นคุณค่าของการได้รางวัล เขาก็เลยปรึกษากับ ครูที่โรงเรียนว่า แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ อ่า ครูก็เลยแนะนำบอกว่า ถ้างั้นให้จัดการแข่งขัน คือวิ่งแข่งกันละกัน อ่า ใครชนะก็ได้รางวัลใหญ่ ถ้าใคร ลองลงมาลำดับเล็กลงมาก็ได้รางวัลน้อยลงตามลำดับ อ่า พอครูแนะนำอย่างนี้ เศรษฐีใจบุญคนว่า โอเคได้เลยครับ จะได้ทำให้เด็กๆเนี่ยฝึกที่จะมีความเพียรพยายามในการ ต่อสู้ อ่า พอเขาเริ่มการจัดแข่งขันที่ให้เวลากับเด็กๆฝึกซ้อมอยู่ประมาณหนึ่งเดือน อ่า หลังจากหนึ่งเดือนเขาก็จัดงานแข่งขัน ในระหว่างการแข่งขันนั้นปรากฏว่า เด็กๆที่มาเข้าแข่งขันที่ทุกคนต้องการรองเท้าผ้าใบ ต้องการชุดนักเรียน ต้องการอุปกรณ์การเรียนเนี่ย ต่างไปฝึกซ้อมกันมาอย่างเต็มที่เลย เสร็จแล้วเนี่ยพอถึงวันนั้นปุ๊บ ทุกคนมาที่จุดสตาร์ท ตั้งท่าเตรียมตัว บางคนก็ไม่มีรองเท้า บางคนก็เสื้อผ้าขาดขาด แต่เขาใจสู้เต็มเปี่ยมเลย ที่จุดสตาร์ททุกคนก็ตั้งจุดอยู่ที่ตรงเส้น เตรียมที่จะออกวิ่ง กรรมการก็นับ หนึ่ง สอง สาม ปั้ง เด็กๆก็ออกวิ่ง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  ขณะที่วิ่งไปก็มีคนนำ มีคนตาม พอใกล้จะถึงเส้นชัย ปรากฏว่า คนที่นำมาที่หนึ่ง เริ่มวิ่งชะลอตัว วิ่งช้าลง วิ่งช้าลง แล้วก็เอามือ ยื่นออกไป จับกับเพื่อนที่วิ่งตามมา จากหนึ่งคนก็จับเป็นสองคน จากสองคนที่กำลังวิ่งเป็นหน้ากระดานออกไป ก็ไปต่อกับอีกสองคนที่วิ่งตามมา อ่า ก็ต่อกันไป ต่อกันไป ต่อกันไป จนยาวเต็มลานของ ลู่วิ่งเลย แล้วเขาก็เข้าเส้นชัยพร้อมๆกัน